สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู เครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติฝาบนยี่ห้อ LG นะครับ อาการก็คือ ถังปั่น เวลาปั่นแห้งนะครับ ถังปั่นจะไม่ค่อยจะหมุน ไม่ค่อยจะทำงานจะหมุนไปแต่ใบพัดด้านล่าง หรือเวลาทำงานก็ เหมือนหมุนจะไม่มีแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาการเบื้องต้นกันก่อนครับว่าเป็นยังไง เราก็จะต้องปรับตั้ง ตัวนี้นะครับ ตัว เตะขาแกนซักตัวนี้นะครับด้วยการหมุน หมุน หมุนเข้าไปเพื่อที่จะให้เข้าไปใกล้ตัว ขาตัวนี้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่คือแกนซักนะครับ แกนซัก เดี๋ยวเราจะ มาลองปรับตั้งแล้วก็ไปเทสเครื่องดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็ คืออาการหลังจาก ที่เราปรับตั้งแล้วนะครับ ก็หมุน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อันนี้ก็น่าจะเป็น สปริงเฟืองน่าจะแตกแล้วนะครับ จะแตกแล้วถ้าเกิด สปริงเฟืองแตกนี่ก็คือต้องเปลี่ยน ชุดแกนซักทั้งชุดนะครับ ประมาณน่าจะประมาณ 800 ถึง 1,100 นี่แหละครับ เดี๋ยวต้องถอดออกมาเช็ค เดี๋ยววิธีการถอดเดี๋ยว ผมจะพาทำในอีกคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าอาจจะยาว หน่อยนึง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวถอด สปริงออกมา เดี๋ยวถอดสปริงแกนซักออกมาเช็คก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ